ก็สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ก็พบกับเรานะครับผมในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะครับ ก็วันนี้นะครับผมเราก็ได้มาช่วยพี่ปีสร้างโรงช้างนะครับผม นี่นะครับผม ของพี่ปีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆยืนกินหญ้ากันครับผม เด็กๆยืนกินหญ้ากันครับ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ หืม อร่อยไหม อร่อยไหมลูก หืม อร่อยไหมครับ อร่อย อร่อย กินเยอะๆนะลูกนะ กินเยอะๆนะลูก นู่นแม่ต่ายนะครับผม เป็นเพื่อนซี้กับแม่นิโคนะครับผม ฝั่งนู้นนะครับ แม่ต่าย อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับผม อ้วนเหมือนแม่นิโคเลย นี่ ดูครับ เอ้ย เยอะ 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 อารมณ์ไหนครับแม่ต่าย อารมณ์ไหนครับ อารมณ์ไหนเอ่ย นะลูก ตูด ตูดเลิศลักษณ์กับตูดปีใหม่ครับ ดูครับ ดู โชว์ตูดแล้ว โชว์ตูดแล้ว เลิศลักษณ์โชว์ตูดแล้ว คันหู เมื่อกี้คันหู เนอะ พี่ปี เป็นผู้บ่าวมาหาครับพี่ปี หาผู้บ่าวมาหาครับ พี่ปีดีใจผู้บ่าวมาหา
ยังเบื่อ จะตำโต๊ะแม่สมเด้อ
เดี๋ยวเราจะพาเลิศลักษณ์ไปไหนกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปรอชม ติดตาม
เคอร์ฟิวพอดี
ติดตามรับชมต่อไปนะครับผม
เอาคู่น้ำบ่ ล้างบ่
นี่เราก็อยู่กับสาวปีครับผม มาเล่นกับสาวปีนะครับผม วันนี้ ไปไปมามามีน้องนพรัตน์ครับ น้องนพรัตน์ น้องนพรัตน์ก็มานะครับผม มาเล่นดินทรายกับเลิศลักษณ์ เฮ้ย หนึ่ง เตะ เตะด้วยกันละ นี่ข้างซ้ายด้วยกันเลย หนึ่ง สอง ฮึบ พี่นพนอนละ พี่นพนอนละ นอนละ จะนอนไหม จะนอนไหม
หนึ่งบ่ โอเค บ่ ถามเจ้าภาพเพิ่นไหม หนึ่งบ่ สี่เนาะ
ยังไง ยังไง เอ้ย ทักทายก่อน เอ้ย เอ้ย ทักทายก่อน เลิศลักษณ์ทักทายนพรัตน์แล้ว เออ เออ
ย่าสองเหรอคะ ที่ละมุน
ดูครับดู เอ้ย เอ้ย
ย่าสองมัดเหรอคะ หรือว่า
โอ้ย โอ้ย
ใส่
โอ้ย
ดีแล้ว สองหม้อก่อนไปนะ
สองมัดสิ
วันนี้มาเล่นกับ สาวปีนะครับผมแต่
เอานี่ของผู้ใดก่อนที่บ้าน
มีพี่นพมาช่วยครับ เพราะว่าเรามาช่วยพี่ปีนะ สร้างบ้านเนาะมาช่วยพี่ปีสร้างบ้านนะครับ ผมดูหนุ่มเล่นกันแล้ว โอ้โหยุทธหัตถีกันแล้ว ไม่มาแต่เชือกไหน โอ้โห ไอ้นี่นี่นี่ ยุทธหัตถีกันแล้ว เลิศเฮ้ย เลิศอย่าไปทำน้องลูกอย่าไปทำน้องน้องแกล้งหนู น้องแค่หยอกน้องแค่หยอกอย่าไปทำน้องลูกอย่าไปทำน้องฮิฮิฮิ เดี๋ยวบอกพ่อ เดี๋ยวบอกพ่อดอยดิพ่อรุ่นบอกพ่อดอยดิ ครับก่อนเลี้ยง ว้า กลัวกลัวไอ้ลูก หิว ดูพุงครับดูพุง ยอดครับ
พี่ละมุนใช่ย่าไหมคะ
อันนี้ไม่ได้ทาแป้งนะครับผมอาบน้ำมาก็เลย รีบมาเลยนะครับผมไม่ได้ทาแป้งนะครับผม
ไม่ได้มานะคะเพราะว่า รถพ่วงหาหมอผูกยากอยู่กับบ้านแม่ตุ้ม
นี่กับปีครับผม โอ้แม่ต่ายลองหาแม่นิโคแล้ววันหลังจะพาแม่นิโคมาด้วยนะครับผมวันหลัง ถ้าแม่นิโคมานะครับผมโอ้โหเสียงร้องนี่สุดยอดเลย
เอาเกี่ยวตามมามีบันทึก
เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับผมอาการจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูนะครับผมแม่นิโคกับแม่ต่ายนะครับผมเวลาเจอกันนะครับผมอาการจะเป็นยังไงนะครับ
ได้ลือออกเลย เอาเกี่ยวตากันหนุ่มหนึ่งหน้าได้ลือเลยต้องได้ล่อหาหมู
อืม เฮ้ย พี่นพของเรา ไปมาหาได้รักนะครับ นี่นี่ นี่
50 คะแนนค่ะพี่แอม
บรรยากาศวันนี้นะครับ FC โอ้ดูบรรยากาศครับ ตกแน่ๆครับ ตกแน่ๆบรรยากาศฝนตกแน่ๆครับส่วนนู้นก็จะเป็นบ้านของพี่อรไทยนะครับผม โอ้ บรรยากาศ น่ากลัวมากเลยนะครับผม
หาไว้ต้นมาดิ
ดูท่ายืนกิน เลิศลักษณ์ครับ ดูท่ายืนกินครับผมหยุดดูครับดู พ่อเสมโยนหญ้าให้นะครับผม อยู่กันคนละมุมครับ ส่วนปีใหม่ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผมแล้วก็เลิศลักษณ์แล้วก็นพลักษ์แล้วก็แม่ต่ายแม่ต่ายอยู่บ้านหลังใหญ่นะครับผมเพราะว่า แม่ต่ายเพราะว่าฝนจะตกนะครับผมพ่อเสมเลยเอาแม่ต่ายมาอยู่บ้านหลังใหญ่นะครับผม
ช่วงบ่ายกินอยู่ครับ กินยาไอ้เป็นปลูกอยู่
นี่ครับผมเรากำลังจะมาหาแม่โมนะครับ นี่ แม่โมของเรานะครับผมอาการ ใกล้คลอดแล้วนะครับ
แม่ตอนกลางวันน่ะบ่กินเลย บ่ายค่ำๆมากก็กินอยู่
ใกล้คลอดแล้วครับผมเริ่มเตือนแล้วเริ่มเตือนแล้วครับ แม่นิโคเราแม่โมเราเริ่มเตือนแล้ว
เพราะว่าสิพาพี่มาหาก็บ่ได้พามาดอกมื้อนี้ มีคนพามา คุณตาทิพย์ก็ไปบ้านปีใหม่อยู่
อาการ ช่วงกลางวันนะครับผมอาการ ไม่ค่อยกินหญ้านะครับผม ไม่ค่อยกินหญ้านะครับ ดูท้องก่อน ตรงอวัยวะนะครับผมก็เริ่มบวมแล้วนะครับ แม่โมใกล้แล้วใกล้คลอดแล้ว
กินหญ้าแหน่กลางเว็นบ่กินจักหน่อย กำลังมากิน
ก็เมื่อกลางวันแม่เคียวบอกว่าแม่โมไม่ค่อยกินหญ้านะครับผมไม่ค่อยกินหญ้านะครับ ก็มากินช่วงค่ำๆ เดินมาทักทายแล้ว เป็นยังไงครับแม่โม จะออกก็รีบออกนะครับ ลูกๆเด็กแก๊งรออยู่ รอต้อนรับน้องใหม่อยู่ รีบออกนะครับผมรีบออกนะ ออกง่ายๆนะครับ
มีแห้งสูเด้อ มีแห้งสู
นี่ ก็บรรยากาศก็ ครึมๆครับเหมือนฝนจะตกเลย นี่ก็จะเป็นแปลงผักของ แม่เขียวพ่อคูณแล้วก็ ของแม่โมเมนะครับนี่สวนผัก ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้วย ป่ากล้วยปลูกไว้ให้แม่โมได้ กินนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นถั่ว ยาว ถั่วฝักยาว ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นขิงข่าตะไคร้นะครับผมฝั่งนู้นแล้วก็ อีกฝั่งนู้นนะครับผมก็จะเป็น หอม ต้นหอมนะครับผมต้นหอมต้นผักชีแล้วก็ต้นมะละกอนะครับผมแล้วก็ มีอ้อยมีหญ้ามีกล้วยผสมกันปะปนกันไปนะครับผมอยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนแม่โมก็ ยืนกินหญ้าชิวๆนะครับผมชิวๆ การก็เริ่มเตือนแล้วครับผมเริ่มเตือนแล้วว่า เริ่มเจ็บท้อง เริ่มเจ็บท้องแล้วอาการเริ่มเตือนออกมาแล้วนะครับผม โอ้ นี่ดูครับผมดูครับ ก็เริ่มบวมแล้วครับอวัยวะเพศเริ่มบวมแล้วเนาะ ก็ใกล้ถึงเวลาแล้ว ใกล้จะได้เห็นสมาชิกใหม่แล้วครับ ดูครับนี่ สุดยอดครับ ก็ เจอกันนะครับผม ตอนที่น้อง ตอนที่แม่โมเมคลอดนะครับผมเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับผมเดี๋ยวเราขอไปหาเลือดรักก่อนนะครับไปหาเลือดรักก่อน เราขอตัวไปหาเลือดรักก่อนนะครับผม